ฮะ โค้ดใหม่
สิ่งที่ฉันอยากได้เนี่ยคงไม่มีวันหาเจอหรอก คนที่จะเอาชนะฉันได้มีแค่ฉันเท่านั้น
Ela vem pra minha treta e quer um sexo forte, é tuf, tuf, pof, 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 pof. Só ela vem pra minha treta e quer um sexo forte, é tuf, tuf, pof, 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 pof.
ฮะ
Só tuf, tuf, pof, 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 pof. Só tuf,
มึงเมื่อกี้
pof, pof, pof,
ทัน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 โอ้ยสัตว์เอ้ยไหนวะ
pof, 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 só
ถ้าเปิดจะ14เวนนี่ปะ โอเคกูจะบุกเดียวแล้วนะ
มันก็สีชมพูอะ
หนึ่งสองสาม
Ela vem pra minha treta e quer um sexo forte, é tuf, tuf, pof, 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 pof. Só.
หากทุกคนกำลังมองหาเพจจำหน่าย ID RoV และ Free Fire ขอแนะนำเพจนี้เลย เพจ Time Noi ชอบมีหลากหลาย ID ให้เลือก มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่น มีทั้ง ID X Skin มีทั้ง ID เน้นตัวละคร และมี ID ปืน7หรือว่า ID เน้นชุดในตำนาน มีหลากหลาย ID ให้เลือก สามารถเข้าไปเลือกดูกันก่อนได้เลยนะ เครดิตดีปลอดภัยแน่นอน
โอเคครับ สวัสดีครับ ก็อยู่ผม Time Noi นะครับ แล้วก็วันนี้อยู่ในแบบ Basketball Zero นะครับ ก็สำหรับวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ก็จะมีการอัปเดต Giant Style เข้ามานะครับ ก็คือถ้า จากที่อ้างอิงหรือคาดคะเนได้ก็น่าจะเป็น มูราสกิบาระนะครับ ก็คือตัวหัวม่วงจากในเรื่องคุโรโกะนะครับ ก็น่า เป็นตัวสายป้องกันอย่างเดียวนะครับ เพราะในเรื่องก็แทบจะป้องกันอย่างเดียวเลย แล้วก็มี skill โจมตีก็อย่าง Jackhammer skill dunk นะครับ น่าจะเป็นได้แค่ตอน ulti นะครับ ก็ น่าจะคร่าวๆแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้จะรีวิวตัวอะไร ไป โอเคครับ ก็เรามาอยู่ในแบบกันแล้วที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะ รีวิวสไตล์ S นะครับผมก็คือ กองกำลังโจมตีที่ไม่หยุดยั้งนะครับ แล้วก็สไตล์ที่ไม่สามารถคาดเดาได้นะครับ แรงบันดาลใจจากลูกบอล ถนนทำให้คุณเกือบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะป้องกันตัวต่อตัวกับเขา ไม่มีใคร ยื่นโอกาสกับคุณอะไรวะเนี่ย <laughs> ก็จะเป็นสไตล์ระดับตำนานนะครับ หรือเป็นสไตล์ระดับสีแดงนั่นเองนะครับ ก็พร้อมกับโซนนะครับ นักเลี้ยงลูกบนถนนนะครับ ทำให้คุณเลี้ยงลูก พิเศษขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้คุณ เร็วขึ้นเมื่อครองบอลนะครับ โอเค ไปดูกันเลย โอเค ก็ มาเหรอ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาทางด้านของ skill หนึ่งกันก่อนนะครับ ภาษาอังกฤษมันชื่ออะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษชื่อโอแมงเชียอ่านไม่ออก อะไร fake fake สักอย่างนะครับ แล้วก็อะไรใดๆนะครับ ก็น่าจะเป็นทำนองพวก skill เลี้ยงลูกนะครับ เดี๋ยว
เฟกได้เปล่า เฟกได้เปล่าเลี้ยงหลอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละท่า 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 fake กับ fake กับอีกท่าหนึ่งไดอีกท่าหนึ่ง ต้องเอาบอลให้ยังไงเดี๋ยววะ มาแย่งดิ
อ๋อ เฟกก็น่าจะเป็นท่าหลอกไอ้ท่าวิ่งอ่ะ
โอเคครับ ก็มาเดี๋ยวลองท่าที่หนึ่งกันเลย ท่าที่หนึ่งต้องมีลูกบอลนะครับ เข้าบอลหน่อย
ผิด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 ปุ่มผิดปุ่ม
น่าจะประมาณนี้ปะ อ๋อ โอเคครับ ก็คือเป็นท่าแบบคล้ายๆชุดหลอกนะครับ ถ้า นอกระยะและในระยะน่าจะเป็น skill ประมาณเดียวกันนะครับ ก็ ไม่เปลี่ยนชื่อ skill แปลว่าน่าจะเป็น skill เดียวกันนะครับ ส่วนท่าที่สองนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดู ไม่มีบอลใช้ได้ไหม ไม่มีบอลไม่สามารถใช้ได้ด้วยนะฮะ ก็คือเป็นการ dribble แบบไม่จำกัดนะครับ เหมือนพวกบาจิระ ulti บาจิระอะไรเงี้ยครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ ถ้าสมมติว่าการที่เราไปตีตอนที่เราใช้ skill มีคนมาตีเราเงี้ย ตอนที่เราใช้ skill นี้อยู่ มันก็จะเป็นการแบบโดนหักขาไปด้วยนะครับ ก็คือ combo ได้เลยครับ ก็คือเหมือนกับเราจะสามารถหักขาได้ไม่จำกัดนะครับ โอเค มาเปิดทางด้าน ulti กันเลย โอเคครับ เฮ้ย เดี๋ยวกูเปลี่ยนสีโซนตอนไหนเนี่ย โอเคครับ ทางด้าน skill หนึ่งนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ชื่อ เจอรี่ เลอัพนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวต้องลองแบบไม่มีคนก่อนนะครับ ว่าใช้ได้เปล่า แล้วกูจะเดินหมุนทำไมแล้วนะ แป๊บ แป๊บนึง
เอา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 
โอเคครับเดี๋ยวลองแบบไม่มีคนก่อน มาไม่ได้ครับต้องมีคนเกณฑ์มาเลยขอคนหน่อย อ่ะ จึ๊บ อ๋อท่าที่แบบว่าเป็นการหลอกแล้วก็ โยนกลับหลังอะโอ้ยเฟียวเฟียว อีกท่าหนึ่งนะครับชื่อ Too Easy นะครับอ่ะ น่าจะต้องมีคนเหมือนกันนะโอเคต้องอยู่ในช่วงข้างในวงกลมแล้วมีคนข้างหน้านะครับ เหมือนกัน skill คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูทางด้านของ เขาเรียกว่าโซนกันเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราลองใช้แบบข้างในดูนะครับอ่ะข้างใน อ่ะข้างในก็เหมือนเดิมนะคือ skill หนึ่งเนี่ยเราก่อนที่จะ ulti เนี่ยคือไม่ว่าจะข้างในหรือข้างนอกก็เหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูทางด้านของโซนกัน โอเคครับทางด้านของโซนครับก็ อ่ะ เลี้ยงเร็วขึ้นไหม
เร็วขึ้น
เฮ้ย วิสับขาได้สี่รอบ หนึ่งสองสามสี่เชี่ย สับขาได้มากขึ้น เฟี้ยวเฟี้ยว คือแบบเอามาเลี้ยงเองยิงเองโดยเฉพาะเลย เออเจ๋งครับเจ๋ง สำหรับใครที่แบบว่าหาแบบ สายแบบจู่โจมโจมตีเองเนี่ยครับก็ ตัวนี้แล้วก็ อ่า โซตัวเนี้ยครับมันก็ อันนี้ชุดว่าวเองครับไม่เกี่ยวกัน <laughs> คือถ้าพูดตรงนะ skill ของไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นการแบบ เล่นเองคนเดียวซะส่วนใหญ่ครับใครที่ ยิ่งมีโซนด้วยโอ้โหบอกเลยว่าเขาเรียกว่านะ หักขาได้สี่รอบใช่ป่ะแล้วพอมี skill สองเนี่ยสามารถพุ่งต่อไปได้อีกแล้วระหว่างนั้น stamina ในการหักขาก็กลับมาอีกโอ้โหแทบจะเป็นแบบ ตัวโกงเลยครับแล้วก็ในการเล่นแบบหลายๆหลายๆเกมครับมันจะ เนี่ยพอปุ๊บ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 แล้วก็เนี่ยดูดิในระหว่างที่เราไอ้นี่อยู่อ่ะเนี่ยเกือบ cooldown ทันเห็นปะแล้วพอนี้เสร็จปุ๊บ จึ๊บ แต่จริงๆไม่ใช่ว่า skill นี้ก็เป็นแบบ ไม่ใช่ว่า skill เนี้ยเป็น skill การันตีอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันสามารถโดนขัดได้ก็คือถ้าสมมติว่าศัตรูรู้ทางว่าเฮ้ยสมมติ มันสามารถเลือกทางทิศทางไปซ้ายหรือขวาได้ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าสมมติใช่ป่ะก็คือเหมือนกับการที่เราใช้ลูกชุดปกติอะสมมติใช่ป่ะผมแบบใช้ท่านั้นแล้วปุ๊บแล้วก็กลับมาทางเนี้ยแล้วแบบมีคนมาดักทันอย่างเงี้ย แล้วก็โดดระหว่างที่ชุดแล้วก็โดดเงี้ยอ้าว ก็คือถ้ามีคนมากระโดดทันนะครับมันจะสามารถบล็อกได้นะครับก็ถ้าผม ฉากตัวอย่างยังมีอยู่เดี๋ยวผมจะลองเอามาให้ดูนะเพราะว่าผมเคยบล็อกลูกของไอตัวเนี้ยได้อยู่นะก็ การบล็อกคือประมาณ40-50อะครับคือมันไม่ได้แบบ100%ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีคนประกบสองฝั่งเช่นแบบผมอยู่สมมติใช่ไหมเกณฑ์ เดี๋ยวอยู่คนละฝั่งกูอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย สมมติใช่ไหมครับคือมันจะต้องไปทางใดทางหนึ่งใช่ไหมครับแล้วถ้ามันอยู่ในระยะที่มันพอดีอะ แล้วคนนั้นก็โดดพอทุบปุ๊บมันจะเป็นการแบบหลบมันเนี้ยคือถ้ามีคนแบบมีโซนที่แบบว่าเร็วๆอย่างเงี้ยครับ เป็นการใช้ skill ปุ๊บหลบมาทางนี้ปุ๊บแล้วก็ไปทางนู้นต่อแล้วก็ชูตอย่างเงี้ยแล้วเขาก็โดดทันอ่ะก็คือเป็นการบล็อกได้อ่ะเกณฑ์เดี๋ยวกูลองทำให้มึงบล็อกได้แล้วกันประมาณนี้นะ อ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับคือมันจะสามารถบล็อกได้ ซึ่งผมมองว่าแต่มันก็ยังเป็นตัวที่ค่อนข้างจะอันตรายอยู่ดีอะเพราะว่า <laughs> คือเข้าใจว่าถ้าคนที่เล่นเป็นนะถึงเวลาจริงๆอะมันใครจะไปทางที่มีคนอยู่เยอะใช่ปะ คือมันเป็น skill ที่ค่อนข้างจะการันตีอยู่แล้วนะครับถ้าไม่เจอคนที่แบบเล่นเป็นมากๆนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วครับไม่มีอะไรมากละก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรหรือว่าเป็นตัวอะไรหรือเกมอะไรก็ ฝากติดตามกันด้วยเด้อ สำหรับวันนี้ก็ bye bye จุ๊บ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 ดีแล้วก็จุ๊บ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  แม่งกูเผยเหยียบเส้นสองแต้มอีกแล้ว
เนี่ยมึงชอบอีกอ่ะมึงชอบเผลอเหยียบเส้นสองแต้ม